วันนี้เราจะมาพูดถึงกลไกการเปิดปิดของปากใบ ซึ่งพืชจะสูญเสียน้ำในรูปของการคายน้ำเนี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกทางปากใบนั่นเอง ซึ่งการเปิดปิดของปากใบเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของแสง ความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ ปากใบจะเปิดในเวลากลางวันและจะปิดในเวลากลางคืน ในเวลากลางวันเมื่อพืชได้รับแสงเข้ามา ก็จะทำให้โพแทสเซียมไอออนที่อยู่บริเวณรอบๆเซลล์คุมเคลื่อนที่เข้าไปภายในเซลล์ หลังจากนั้นทำให้น้ำที่อยู่บริเวณรอบๆเคลื่อนที่เข้ามาภายในเซลล์ เป็นผลทำให้เซลล์คุมเต่งและมีผลทำให้ปากใบเปิดนั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อถึงตอนเย็นนะคะ ความเข้มข้นของซูโครสที่อยู่ภายในเซลล์คุมจะลดน้อยลง ทำให้น้ำที่อยู่บริเวณรอบๆ เคลื่อนที่ออกจากเซลล์เข้าสู่เซลล์ข้างเคียง มีผลทำให้เซลล์คุมสูญเสียความเต่ง หลังจากนั้นก็จะทำให้เซลล์คุม เหี่ยวนะคะ และมีผลทำให้ปากใบปิดนั่นเองค่ะ